ว่าแกเป็นมาแล้วก็อยู่ตรงท้าย คนเต้แกก็ตามหลังก็ข้าแกก็มาด้วยกันสองคน นั่นแหละ ทำไมถึงได้ร้องอย่างนี้เนี่ย
โอกาสงานแสดงเพลงพื้นบ้านของกลุ่มพ่อเพลงรุ่นใหม่นทีเสกสรรมีเพิ่มมาจากการปรับบทร้องตามยุคสมัยให้เข้ากับงานที่แสดง เช่นที่เวทีท้องถิ่นเที่ยวไทยสี่ภาค ส่งเสริมกันในฤดูหนาวปลายปี ที่นักแสดงทั้ง 6 คนปะทะคารมเพลงของชายหญิง อวดลีลาหน้าเวทีกันอย่างสนุก แม้ขาดแม่เพลงตัวจริงมาร่วมคณะ แต่มีสีสันจากแม่เพลงจำแลงที่ได้นักแสดงชายทั้ง 3 คนแสดงแทนเพราะบางคนฝึกฝนคำร้องฝ่ายหญิงมาตั้งแต่เริ่มฝึกหัด จากความชื่นชอบบทโต้กลับของฝ่ายหญิง และเมื่อก่อตั้งเป็นคณะจึงประยุกต์มาใช้แสดง ผ่านมา 5 ปีกลายเป็นกลุ่มเพลงพื้นบ้านที่มีเอกลักษณ์เฉพาะมาจากนักแสดงที่มีภาพจำ เช่นตัวแสดงแม่โจ้ ยายกรอบ ยายเจ้า เล่นสนุกหน้าเวที
อ๋อว่าฉันเป็นพี่ประเดี๋ยวจะเดินนำหน้าอ๋อว่าฉันเป็นพี่ว่าฉันจะเดินนำหน้าเฮ้ยว่าเป็นแม่เราแล้วฉันจะเดินนำหน้าอะไรนะ
ไม่เราไม่ได้
แม่อะไร
คือเป็นผู้ชายนี่แหละฮะแต่ชอบในการกินหมากชอบในการร้องเล่นในลักษณะท่าทางเป็นคนแก่ผู้หญิงอะไรประมาณนี้คือชอบลักษณะอยู่แล้ว ครับผม
อันนี้คือเป็นชายแท้
ชายแท้ฮะเตะบอลฮะวิ่งเตะบอล
ความไหม้ก็ลูกไม้ก็จะแวบวับแวบวับหน่อยความเก่าเขาก็จะแต่งคนแก่สมัยก่อนนะนุ่งผ้าลายใส่เสื้อ แข่งกระบอกอย่างเงี้ย
ให้มีทองมีหย่องหน่อย
ว่าตามหาทุกแห่งว่าหอยที่สีแดงไม่รู้ไปอยู่ที่ใด
หอยแครงหอยคางหอย ตัวอย่างมีบ้างไหมหอยดีหอยดำหอย
สีสันหนึ่งของคณะเพลงพื้นบ้านนทีเสกสรรนะคะ ก็คือการแต่งหญิงค่ะ แต่ว่าแต่งหญิงนี่ไม่ใช่แต่งหญิงธรรมดาเพราะว่าเป็นหญิงแบบหญิงยายเลยนะคะที่เห็นอยู่นี่กินหมากกันด้วย
จริง
กินจริงๆจ้า
นี่มากยังไม่มาจะต้องพกมาในมากลูกนี่ <laughs> ขึ้นรถตู้เวลาขึ้นรถตู้เวลาเดินทางรถตู้เดินทางอะ ป้าชิดในเลยยายชิดในเลย <laughs> บางทีรถน้ำมันหมดข้างทางเด็กลูกกับเด็กเล็กแดงขี่รถผ่านมายายทำอะไรน้ำมันหมดเลย
คนอื่นเขาติดหนุ่มกันยายเจ้ากับยายกรอบนี่ติดหมาก
จ้ะ
ติดกันมานานแล้ว
10 กว่าปีแล้วจ้ะ
ไม่คิดจะเลิกเลย
ตายกันไปข้าง
แต่พอจบส่งเที่ยวหน้าลงสั่ง
มิตรภาพสมัยเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา และฝึกหัดเพลงพื้นบ้านมาด้วยกันจากค่ายเพลงพื้นบ้านภาคกลางเมื่อปี 2560 เป็นจุดเริ่มของการเล่นเพลงพื้นบ้านเป็นอาชีพ แต่สร้างสรรค์ใหม่ด้วยการสืบค้นเพลงจากหลายจังหวัด จนมีบทร้องนอกเหนือจากตำราเรียน เช่นเพลงระบำบ้านนา ระบำบ้านไร่ เพลงเยย ซึ่งคำร้องจากบางท้องถิ่นรางเลือนไปบ้าง แต่เหลือแต่ทำนองที่พ่อเพลงแม่เพลงยังจำได้แม่น จึงถ่ายทอดส่งต่อให้สมาชิกคณะ ใช้เป็นแนวทางต่อเป็นบทกลอนใหม่ หมุนเวียนสับเปลี่ยนมาเล่นกับเชิงกลอนที่ร่ำเรียนกันมา
เพลงพื้นบ้านนะปกติชื่อก็บอกพื้นบ้านเนาะก็คือส่วนมากเราจะเล่นข้างนอกคือวงเราส่วนมากเราจะอยู่ตามต่างจังหวัดซะเยอะทีนี้ยุคสมัยเปลี่ยนแปลงเราได้เข้ามาเล่นในห้างบ้างเงี้ยเราก็ต้องปรับถึงเรื่องการแสดงเนื้อหาเนี่ยคือค่อนข้างจะต้องปรับเยอะเพราะว่าอย่างถ้าเกิดตามต่างจังหวัดเนี่ยเพลงเนี่ยมันสามารถแบบว่าคือไม่ต้องเขาเรียกอะไรไม่ต้องไพเราะมากแต่ถ้าในเมืองเราก็ต้องแบบปรับตามยุคคนในเมืองคือเรื่องของบทเรื่องของอะไรเงี้ยเราก็ต้องปรับให้เข้ากับสถานการณ์เข้ากับสถานที่เขาด้วย
ดูรุ่นครูที่เล่นในยูทูบได้อะจ้ะเราก็ชอบแล้วก็ศึกษาบางทีเราก็จำกลอนท่านมาร้องบ้างอะไรบ้างแล้วเราก็ไปเรียนกับแม่ขวัญจิตโดยตรงซึ่งพ่อเพลงแม่เพลงสุพรรณเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่อีกหลายคนที่เป็นรุ่นครูเก่าๆ
แล้วทุกวันนี้ทุกคนเรียนจบกันหมดหรือยัง
ก็ยังมีเรียนอยู่บ้างอย่างผมยังเรียนอยู่ครับ อยู่ปี2ครับคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
จงจำเอาไว้จะเกิดผลดีไม่มีความทุกข์มี
การละเล่นเพลงพื้นบ้านในมุมมองของคณะเพลงนทีเสกสรรค์คือการสืบต่อมรดกการแสดงจากพ่อเพลงแม่เพลงรุ่นก่อนตามที่สมาชิกทุกคนมีพื้นฐานการเล่นเพลงอีแซวเพลงฉ่อยลำตัดเพลงเกี่ยวข้าวเพลงเรือซึ่งเป็นเพลงของท้องถิ่นภาคกลางและสอดคล้องกับวิถีคนในอดีตตามฤดูกาลและประเพณี แม้ต้องแสดงให้กระชับตามสมัยนิยมและเวลาของงานที่มีจำกัด แต่สมาชิกคำนึงถึงเนื้อหาใจความของการแสดงและท่วงทำนองที่ต้องคงไว้ทำให้บทกลอนแต่งใหม่และด้นสดกลมกลืนไปกับสังคมปัจจุบัน น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน
ในวันนี้ คนไหนเอามอไซค์มา